สวัสดีค่ะทุกคนครัวบ้านแสบนะคะ วันนี้มาชวนทำกับข้าวค่ะ วันนี้แสบอยากกินแกงเห็ดเผาะนะ ก็วันนี้จะมาแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้กันค่ะ แกงเป็นแกงกะทินะคะ ก็มาดูส่วนประกอบกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพริกแกงเผ็ดค่ะ มีหมู3ชั้น มีหน่อไม้สดต้ม เก็บมาจากในสวนของเราเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีชะอมใส่เยอะๆหน่อย แล้วก็มีเนี่ยค่ะ เห็ดเผาะ แสบได้มาในราคาที่ ค่อนข้างถูก แต่ซื้อมาเป็นถุงค่ะ ถุงหนึ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 4 ขีด 5 ขีด อยู่ที่ 120 บาท มาเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนประกอบแสบจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างรีบ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเข้าสวนต่อ ใส่เห็ดไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ แสบก็จะปรุงรสไปเลยค่ะ เพราะว่า จะได้รวดเร็วทันใจนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ไปนิดหน่อย ผงนัวนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ไม่ใส่ผ่านนะคะ เกลือป่น เดี๋ยวน้ำปลาแสบจะเอาไว้เติมเวลาที่เรา โรยข้าวนะคะ เวลาเราทานกับข้าวแสบจะใช้น้ำปลาปรุงทีหลังค่ะ หางกะทิ หอมนะคะ หอมกลิ่นเห็ด อันนี้แสบแบ่งแกงแค่ ครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งว่าจะแกงไปให้แม่กิน แซ่บนัว ชะอมใส่เยอะๆนะคะ ใครจะใส่ใบชะพูก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ขี้เกียจไปเก็บ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้แสนอร่อยค่ะ ไว้ทานเองที่บ้านนะคะ ไปแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยกันดีกว่า หิวละ เป็นเมนูบ้านๆนะ ที่พ่อแม่ทำให้กิน 1 ปีมี1ครั้งนะคะ ครัวบ้านแสบต้องขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดู ขอบคุณที่กดไลค์คอมเมนต์นะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านแสบด้วยค่ะ วันนี้ลาไปกับแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ใส่หมู3ชั้นค่ะ สวัสดีค่ะ